สวัสดีค่ะ เอารถมาทำงานค่ะ วางแท่นเสาไฟฟ้าค่ะ มาทำงานกะโอ้ย เจออุปสรรคค่ะ รถโซ่ตกอยู่ไหล่ทางค่ะ เวลาเดิน เวลาเดินได้เดินข้างเดียวเอาค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างข้างมีต้นไม้เนาะ มันอุปสรรคหลาย ได้เดินขาเดียว รถโซ่ตก เพิ่งเอาขึ้นเสร็จเมื่อกี้นี่ค่ะ ลุยงานต่อค่ะ แม้จะมีอุปสรรคปานใดก็สู้เนาะค่ะ หาเงินนี่ล่ะ คำเดียวนี่ล่ะค่ะ อา <coughs> ไปได้เอาดินไอ้ เขี่ยกลบไอ้ ตีนแม็คโครพร้อมค่ะ คันเดินขาเดียวบ่ไหวค่ะ รถเจ้าของมันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ไอ้ขามัน โซ่ตกเอาขึ้นยากลำบากค่ะ มันเป็นขี้โคลนขี้ตม แล้วก็พื้นมันก็บ่เรียบนำ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ก็เลยต้องเอาดิน เอามาช่วยพยุง เดินขาเดียวบ่ไหว เอ้า สู้สู้เด้อ ออกมาแต่ตีสามค่ะ เพื่อจะมาถึงหน้างาน พากันเคลื่อนย้ายรถตั้งแต่ตีสาม มาฮอดนี่ก็หกโมงพอดีค่ะ อุปสรรคของเราคือมันเดินนี่ล่ะค่ะ ถ้ามันบ่เดินก็ไกลก็ไคแหน่ ยากลำบากตอนมันเดินไกลนี่ค่ะ คันสิไปไอ้ เข้าในป่าก็ไปล้มต้นหมอกต้นไม้ โอ๊ย ก็บ่ไหวเนาะค่ะ เสียเวลาเราเฮ็ดงานทำมาหากิน อันนี้เอาแคทสามสองศูนย์มาเฮ็ดงานค่ะ ไอ้เพิ่นเอามาสามหนึ่งห้า ยกแท่นปูนบ่ได้ค่ะ ยกแท่นเสาไฟฟ้า มันบ่มีแรงก็เลยต้องเอาสามสองศูนย์มาค่ะ นั่นนะคะ จะเดินอยู่ไหล่ทางแบบนี้ คันรถมันเอียงแหน่เราก็ได้เอาโกยดินล่ะค่ะมาใส่อีกข้างหนึ่งไว้ เดินยากลำบากค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เดินไอ้ พื้นมันเรียบ คันรถใหม่แหน่น่ะสบายค่ะ คันรถใหม่นะ แขวแม็คโครก็ ฟันแม็คโครก็ไปละค่ะข้างหนึ่งนะ ใกล้จะเบิดแล้ว เดี๋ยวลูกหาตังก่อนเด้อ ได้เงินได้ทองก่อนเด้อ เดี๋ยวจะมาใส่ฟันสวยๆให้ใหม่ เพิ่นเบิ่งก่อนค่ะว่ามันจมบ่ ล่มบ่ล่มบ่ มีอุปสรรคยามหน้าฝน เป็นแบบนี้ล่ะค่ะเฮ็ดงานมันละยากลำบากคันหน้าแล้ง โอ๊ยหมูหมูเลยค่ะคันหน้าแล้งนี่ คันหน้าฝนน่ะย้านมันจมค่ะข้างคลอง น้ำมันมาหลายย้านรถจอกรถจมมันก็มีปัญหาไปเนาะค่ะเฮ็ดนำรถหนักรถใหญ่ อืม โอ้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 ดินสไลด์ อย่าจมเด้อดินแบบ สไลด์ลงนะนี่ละคันยามฝนนะมันจืดมันแฉะแล้ว น้ำมันอยู่ในริมคลอง มาก็สไลด์ลง โอ้ยเฮ็ดงานหน้าฝน อ้าว อดทนเอาเด้อ เจ้าแคทเอ้ย สู้ๆเด้อแคทเด้อ ยากก็เฮ็ดไปสมยากนี่แหละเนาะจ้า เห็นบ่ค่ะแท่นไอ้อันนี้เฮาเพิ่นจะเอาไอ้ พ่อ ว่างหยังก่อพ่อ ยกแท่นว่างหยังก่อเสาไฟฟ้าบ่
ตอหม้อเสาไฟฟ้า แรงสูง
บ่ ยกไอ้ตอหม้อเสาไฟฟ้าแรงสูง นึกว่าจะอันนั้นนึกว่าบางอย่างนี่หวาดเสียวแล้วดินมันสไลด์ลง อ่ะแค่นี้ก็เนาะค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอัปเดตให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปกินข้าวก่อน